อิติปิโสพคะเขาวาะหังสัมมาสัมพุโทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขตโตโลกวิทูอนุตโตโรปุริสัทธามัสารถิสถทัทธาเทวมนุสานงพุโทโธพระเขวาติสวาคาโตภพคะเขวตาธรรมโม สัทิทติโกากาลิโกเอหิปสิโกอปาญิโกปัจตังเวทิตาโพวินโยเฮติสุปฏิปันโนภาเขาว่าโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาเขาว่าโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภาเขาว่าโตสาวกสังโฆ สามีจิปติปันโนพะขาวโตสาวกสังโฆยาทิังจตตาริภุริสายุคานิอัตถภุริสปุขลาเอสพภะขวโตสาวกสังโฆอาหูนโยปาหูนโยทักขินโยอัญชลีการนิโยอนุตารังปุญญาเขตัง Look